เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็มาต่อกันใน Little Nightmares ภาคสาม เย้ ไป ลุย เฮ้ย เพิ่งจะเล่นได้ไม่ถึงนาทีเลยนะ เอากันตรงนี้เลยเหรอ นะนะ นะผมเพิ่งเข้าเกมมาเองนะ ไปแล้วนะ อันนี้เอ๊ะ อ้าวไม่ใช่รูนี้เหรอ นั่นแน่ มือยาว โอ้ยจับพ่อไป เฮ้ยหนูเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไรอะนะ สองคิวเลยเหรอ ยังไม่ถึงสามนาทีเลยไปแล้วใครอยู่ก็อยู่ไปแล้วไปวิ่งน้อง น้องวิ่งน้องเออ อย่าอย่า อย่าอย่าผมไปละ นะไม่มีทางโอ้ยเจ๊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  นะโดนผมเล่นแน่บอกให้ โดนผมแน่ โอเคผมผมโดนเล่นเองอ่ะผมขอโทษ อ้าว มันไปทางไหนนี่ โดนแน่นะระวังตัวไว้นะเดี๋ยวผมเอาไม้ไปฟาดเอาเหล็กไปฟาด นะระวังแขนนะนะ ระวังแขนดีๆนะ อย่า อืมยังไงนะ ดิ้นดิ้นเลยดิดิ้นเลยดิ้นเลยดิ ดิ้นเลย ไม่เพลงมันเร้าใจจัง นะร้องไปแล้ว มืดจัง อ้าว ไม่เรามานั่งอยู่ในท่อล่ะ ไปโนริ สาลาย ไปลุย เดี๋ยวนั่งกันต่อ กันต่อฮะยาวๆ เฮ้ยเฮ้ยไปด้วยดิ ไหนอะไปด้วย อุ้ย ศพใครเนี่ย ยาจะจะไปด้วยเอ้า ไปด้วยเอ้ยเอ้ยเอาเอา เอ๊ะ เก่งเก่งมากน้อง น้องเก่ง เนี่ยเราก็อยู่กันที่ ร้านขายเนื้อกับ butcher ตอนนี้เชฟเชฟออกมาสูบบุหรี่อยู่ <laughs> เชฟกำลังออกมาสูบบุหรี่ไปพัก ไป อุ้ยโอ้โห หิวอีกแล้ว โดนแน่โดนแน่ โดนกินแน่ ไอ้หนูน้อย จี๊ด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 ไปไหนละจี๊ด อยู่ไหน ไปแล้วชีวิต โทษนะแต่ว่า โอ้เราก็ต้องกินเหมือนกัน เออจีจีโดน อยากกินหนูนาเลยวะ อยากกินหนูนาเลย เพลงเปลี่ยน ไปน้อง ไป บนพื้นมีลาวาอ๋อไม่ทันแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ ไปผัก ผลไม้ ฮึบ เฮ้ยคาบเลือดใครวะเนี่ย ใครอะ มีใครหรือเปล่าแถวนี้ อย่าอย่าอย่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะ อ่ะ ไป ดัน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  เอาว่าจอดเทียบท่าให้ด้วยแบบว่าล็อกล้อไม่ให้ไหล อุ้ยเสบียง เราเดินไปกันหน่อยนี้เราได้กินแครอทเลยนะ เอ๊ะ อืมใครกันนะ อันนี้เป็น เด็กล้างจานเหรอ่ะ อุ้ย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 อ๋อเป็นเชฟเชฟ เฮ้ยเชฟเชฟอะไรอะไรแทงแก้มอ่ะ เชฟเชฟเชฟอะไรแทงแก้มอ่ะนะ เฮ้ยนั่นมัน <laughs> ไปแล้วนะเชฟอุ้ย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 ตายแล้วชีวิต พอพอ อ่ะอ่ะอ่ะ ยังไม่เห็น เดี๋ยวน้องน้องเนียนเหรอ เฮ้ยน้องเนียนวะ เฮ้ยมีหัวปลาด้วยตรงนี้ น้องเนียนได้เราก็เนียนได้ดิวะ เฮ้ยเรา เอากุญแจจากไหน แจอยู่ไหนวะ เชฟอย่ามาทางนี้นะเชฟ เชฟผมต้องการกุญแจ ยังไม่ไปแล้วกัน เชฟเห็นเห็นกุญแจไหมเชฟ ตีนตู้มีตะเกียง แล้ว กุญแจอยู่ไหนอ่ะกุญแจ เฮ้ย ขอจุดหน่อยนะ ขออนุญาต อึ๊บ น้องเกาะขึ้นไปเร็วเดี๋ยวมันเห็น เชฟอย่าอย่าขากลงหม้อนะเชฟ เชฟอย่าขากลงหม้อเชฟ ต้องไปให้ลูกค้าเนี่ย ฮะ ไปยังไงอะ เออ ไปไปน้องไป อึ๊บ เปิดเปิดได้ไหมอะ เปิดก็ไม่ได้ เขาอยู่ไหนเนี่ย ฮะ อุ้ย อุ้ย เอาว่าเรามาถูกเอาว่าเสียนจัด มันมีตะเกียงด้วย ยัด ยัดจุดจุดตะเกียงได้ไหม เก่ง เก่งมากน้อง น้องโนริเก่งมากจ้ะ ไปต่อฮะ ไป ดัน สวย สวยเลย ไอ้น้องน้องเราด้วยน้อง ไอ้จ้ะ ไม่เดี๋ยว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  มีสองเชฟ โอเคเจอกุญแจแล้วและ เป็นอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยเนียนไหมเนี่ย อุ้ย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  ไปไหนแล้ววะ อะ ฮ่า ประตูนี้ไปไหน ยังไม่ไปแล้วกัน เปิดไว้ก่อน ขออนุญาตแอบใต้โต๊ะก่อนเลยละกันหนึ่งที ยายายาแอบใต้เตียง โอเคสว่างเลย กุญแจยังไม่ได้หยิบไปนะ ไปเร็วเวียงเวียงเวียง เวียง ไว้หยิบมา ไปไปไป แอบ ขออนุญาต แอบมองนะฮะไม่มีใคร ปึ๊บปึ๊บ เอาหน้าต้องลงทางนี้ เพื่อที่จะไป สักที่หนึ่ง เฮ้ยอย่าทิ้งกุญแจดิ โอเค อ๋อ ก็คือตอนนี้มีสองเชฟที่เราจะต้องหลบ เยี่ยมเลย เชฟบะ เฮ้ยยา แต่ว่า เชฟนี่หน้าตาไม่ค่อยดีนะ ดูจากที่เขาไม่เห็นน้องโนมแล้ว จ๊ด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 เดี๋ยว ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นคิดเอง ตายแล้วชีวิต ค่อยๆไป เอ้า เฮ้ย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  เอาแล้วเชฟอีกคนไปไหนอ่ะ ไม่มีเชฟคนเดียวเอง ไปสิ เนียนเนียนเนียน ให้เปิดประตูทิ้งไว้ที่ขอร้องเลย ไปดีกว่าวะ อะไร อ๋อไปทางนี้ เฮ้ยทำไมเสียงมันไล่หลังมาเลยวะ เฮ้ยไปอย่างนี้ไปได้ปะ เฮ้ย ไปไหนอ่ะ เรามาอยู่ที่ห้องแช่เย็น แช่แข็ง สักแช่หนึ่ง เอ๊ะ อันนี้ ทำอะไร ญาติแผ่นกล้อง แล้วเราก็ฮึบ ฮึบ อ่ะอ่ะโอ้ยทับหัว อย่าทำร้ายกัน เนื้อเนื้อหมูแล้วกันได้เป็นเนื้อหมู ติดอ๋ออ๋ออ๋อ ออกไม่ได้ เอาเนื้อมาทำไมอ่ะ ตัวนี้ ก็ไปไม่ได้ตรงนี้ เฮ้ย มาทำไมนี่อุ้ย นี่โยนเลยหนึ่งที ห้องนี้มีอะไรอ่ะ เรามาทำไมอ่ะ ฮึบฮึบฮึบ เออ โอเค เราลองกลับไปดู ห้องข้างล่างกันก่อน ขออนุญาต นั่งลิฟต์ โอเคมี มี ไส้กรอก เต็มไปหมด และมี ที่บดไส้กรอก ทำอะไรอ่ะ น่าจะต้อง เย้ได้มาสามก้อน แล้วเราก็บด เราก็บด เพื่อ เพื่อใช้เป็น เชือกในการที่เราจะ โอเคเก่งมาก เก่งมากโนริแผนต่อ ไปฮะลุย ต่อเนื่อง ไปฮะอุ้ย นึกว่าจะเผาพังซะแล้ว เรามาอยู่กันในห้องเย็น อีกหนึ่งครั้ง และ และกุญแจที่ล็อกอีกหนึ่งแล้ว ชิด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  เนียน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 อยู่เนียนหรือเปล่า เนียนดิยังไงก็เนียน เฮ้ยเฮ้ยหันมาทำไมอ่ะ เออ นี่เสียนจัดไปละเจอกัน เร็ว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  อย่างนี้เหรอ ไปก่อนแหละ อ๋อเราต้องมาแอบ เพื่อที่ให้เชฟเขาเปิดประตูให้เรา สบายสบาย เล่นง่ายๆ เชฟครับเปิดประตูให้หน่อยครับ ไปฮะเชฟ ขอบคุณมากฮะ เว้ย เชฟอย่าไอใส่หมูดิ ร้อง เฮ้ยกุญแจ เอาไงล่ะทีนี้ ไม่มีคิดไปเองมันไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะตรงเนี้ย บอกแล้วมันไม่มีคิดไปเองทั้งนั้นน่ะ ห้องนี้มี มีที่บด งั้นเราก็ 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 หยิบมาดิหยิบมาไปไป เฮ้ย ไม่ง่ายๆเลยเหรอ ขึ้นไปเปล่าขึ้นไปหรือเปล่า เร็ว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  เร็ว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  เฮ้ยอย่าวาง แทงมันเข้าไปแทงมันเข้าไปในรู ตายแล้วตายแล้วนี่ ตายแล้ว เฮ้ยประตูล็อก เออ เกือบแล้วอีกอีกนิดเดียว ถ้าไม่ติดตรงไข่ประตูนะ สบายไปแล้ว โอ้ยจ๊ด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 โอ้ยเชฟอย่าจมูกดีดิ อ๋อเนื้อหมู หมูมัน มันก็สีแดงอยู่นะ ไป ไปคมคม คมคม คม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 ขึ้นไป หยิบกุญแจและวิ่ง และเอาไส้กรอกไปด้วย และ และ ไปสิ เออแค่นั้นแหละ ไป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  โอ้ยโยนทำไมเล่า เก่ง เก่งมากโนริไปเร็ว มาแล้วไอ้เชฟ เออ ปั๊บ ขออนุญาตหนึ่งแอบ หาไม่เจอ อ๋อคือประตูมันต้องต้องกระโดดเหรอแล้ว แล้ว ฮะ แล้วเราเปิดทำไมอ่ะ อ๋อโอเคเรากลายเป็น หนึ่งในชิ้นส่วนขยะ อุ้ยที่ดูดซ่วม อ้าว ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ มาทำไมนี่ เฮ้ยทางนี้ไปได้ต่อกับช่องลม เก่งมาก ทางนี้ขึ้นได้ไหมไม่ได้ไปก่อน เฮ้ยทางนี้ขึ้นได้ เอาว่ามาอยู่โซนล้างจาน ไม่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 มีไม่มีคิดเอง ไม่มีอุ้ยโห ตายแล้วสองคนเลยเหรอ ตรงนี้ เนียนเนียนไม่เห็นไม่เห็นหนูหนูตัวหนึ่ง เนี่ยก้มหาใหญ่เลย ไม่เห็นไม่เห็นเป็นหนูตัวเดียวเป็นหนูตัวหนึ่งอ่า โอเค เฮ้ยข้างบนมันไปได้หรือเปล่าตะขอเมื่อกี้ กลับมาอีกครั้ง อ๋อถ้าเราเสียงเบาจะไม่ได้ยินใช่ไหม เมื่อกี้มีตะขอ อ่า ถ้าเราเดินเฮ้ย เฮ้ยเราอยู่ในฟอง กูติดอะไรเนี่ย เนียนปะวะ เฮ้ยมันจะล้อมจับเหรออย่าล้อมจับดิอย่าโกง เฮ้ย ไม่เห็นนะฮะจังหวะนี้ ไปทำงานซะ โอ้ my god โอ้ my god เหยียบจาน อ้าว เนี่ยเหรอ มีคัทเอาท์ตรงนี้มีประตู ประตูนี้น่าจะไปไม่ได้ เขาเลิกสงสัยกันหรือยัง เฮ้ยฝั่งนี้ไปแล้ว คัดเอา กลับด้าน กลับด้าน และ และยังเนียนอยู่ นะ เชฟ ครับเชฟ โอเค โอ้ยอย่าเหยียบจานแตก เชฟ เชฟสงสัยอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ เราจะต้องเราต้องขึ้นไปหาทางขึ้นไปห้อย ซึ่งก็คือจานใบนี้ใช่ไหม ใช่เลย โจโจโยโยโยใจเย็นใจเย็น มันมีสองเจ้า โอ้ my god จะขึ้นไป ไม่มีทางอ่ะ ไม่มีทางได้จับกันอ่ะ เฮ้ย โอ้ย ไปจังวะ เฮ้ย จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ จังหวะ ที่ใช่ที่เราตามหา ขึ้นไป ไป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  ยายไม่มีทาง ไม่มีทางนะฮะ ที่จะตามผมทัน เพราะผมไวมาก ไว เว้ยอย่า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 กดสวิตช์นะ แน่ เราต้องปล่อยมือวะ เฮ้ย ฮู้ เฮ้ย เออ คาถา เฮ้ยเฮ้ยมันติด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  มันติดมันติดมันติดแต่แต่มี ทันหรือเปล่า ไม่ทันนะ ไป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  เราต้องรอดนี้เพื่อให้มันติดแล้วเราไปกันต่อ ไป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  อุ้ยอุ้ย ยาอ่าสบายสบายเฮ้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 ย <laughs> อย่าเลย สบายสบาย เย่ The Kitchen The Chef will meet you เราก็ผ่านเชฟมาได้แล้ว ขอตัดไปตรงนี้ก่อนนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย